สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับเพจ Eat Play Rove นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มังนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเต็นท์ Coleman Instant Up Gold Dark Room สี่ พี นะ แต่ว่าอันแรกที่ต้องปูก่อนก็คือ ground sheet นะ อันนี้เป็น ground sheet ที่เราสั่งตัดมาจาก flysheet ไทยนะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ก็คือสั่งตัดตรงรุ่นนะ เป็น Instant Gold Dark Room สี่ พี นี่ เป็นสีดำนะ ก็จะมีห่วงมา มาเราปู ground sheet เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมากางเต็นท์กันนะ อันนี้เราเคลมว่า กางเสร็จ ภายในสองนาที เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราใช้เวลากี่นาทีในการกางเต็นท์
อันดับแรกก่อนเลย
เดี๋ยวเรามาดูก่อนข้างในมีอะไรบ้าง มันจะมี
บ้าน บ้านใหม่
instruction อยู่ที่ กระเป๋ามันนะ วิธีการกางต่างๆ ซึ่งเราดูมาจากใน YouTube บ้างแล้วนะ เรามาดูกันว่าเราจะกางเสร็จภายในกี่นาทีหูอะไรกัน มาดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นเสาทาร์ปหน้าบ้านเนอะมีสองต้น ก็ อันนี้จะเป็นพรมเช็ดเท้าหน้าบ้าน แล้วก็มี ตาข่ายที่ไว้เก็บของบนหลังคาเต็นท์นะ แล้วก็ อันนี้เป็นถุงสมอบก กับเชือก แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของ ฟลายชีท เดี๋ยวเรากางออกมาก่อน
อันนี้ก็เป็น inner
นี่เป็น inner ด้านในนะ
สดร้อนๆเลย
ของใหม่เลยนะ แกะกล่องพร้อมกันวันนี้ มาเดี๋ยวเราจะมาจับเวลานะว่าเรา ขึ้นโครงเนี้ย กี่นาทีนะ
เริ่มนะ ปั๊บ อันดับแรกก็แผ่ออกไป ออกไปสี่ด้าน ก็ดึงขึ้นมา สี่ด้าน ว้าว ดึงตรงนี้ นี่ ดึงขึ้นมา ไม่มีเสียง แก๊ก สี่ทั้งสี่ด้านนะ
ก็คือ สองนาทีนะเราได้โครงขึ้นโครงเสร็จ
ปลายชีส ปลายชีส ดูที่ตรงนี้นะอันนี้จะอยู่หน้าบ้าน พอคุมนะ เราก็เอาเนี่ยสังเกตตรงเชือก ให้ตรงกับมุม ทั้งสี่มุม แล้วก็
ต้องเกี่ยวข้างในปะ มองไม่เห็นมืดเลย อ่ะ
สังเกตจะมีตีนตุ๊กแกนะ ก็คล้องให้ตรงมุม ทำแบบนี้นะทั้งสี่ด้าน อันนี้เป็นโครงหน้าบ้านนะเราต้องเกี่ยว
ชานชานหน้าบ้าน
หน้าบ้าน นี่ก็จะเป็นเสาตรงนี้ เออประกาศหน่อยเพราะว่ามือใหม่นะ
อันนี้คือเพิ่งกางครั้งแรกนะ เรามาดูว่าเราใช้เวลากี่นาที แบบกางเสร็จ แล้วห่วงนี่เอาไว้ทำอะไร อ๋อแล้วค่อยใส่ข้างล่าง
อ่า นี่ก็จะเกี่ยวตรงนี้เลยทั้งสี่มุมนะเอาได้แล้วดึง
ไปก็ ใช้เวลาไปเท่าไหร่ สิบสามจุดสองนาทีนะ
นี้แบบคนเดียว
อันนี้คือยังไม่เสร็จนะ คือยังไม่ได้ตั้ง
ยังไม่ได้ต่อลงสมอ
ยังไม่ได้ตอกสมอบก แล้วก็ยังไม่ได้ขึ้นกลางท้าไอ้กลางหลังคา
ดูโคตร
แห่เสร็จแล้วเนอะ นี่คือมีลูกกรงสองชั้น เอ้ยไม่ใช่ลูกกรงประตู ประตูมีสองชั้นเป็นชั้นทึบ
อืม
กับชั้นมุ้งเนอะ
โลโก้ชัดเจนนะ สวยงาม
นี่เป็นชั้นมุ้ง
มาดูภายในกัน อืม
นี่กางเสร็จแล้วนะคะ ข้างในเป็นแบบนี้
โห สูงมากเลยอะกว้างขวาง
ก็คือจากเนี่ยสูงถึงเนี่ยร้อยเก้าสิบเซนนะก็คือคนตัวใหญ่ก็คือสบาย
เธอสูงเท่าไหร่
อันนี้คือตะเมิร์ฟนะร้อยห้าสิบห้า
โอ้โห โยชูมือดิ โอ้โหสุดแขนเลย
ก็คือคนตัวใหญ่อยู่ได้สบายนะ
อืม
แล้วคือเต็นท์อ่ะมันค่อนข้างมืด แล้วเขาเคลมว่า ข้างในข้างในภายในเต็นท์อ่ะ อุณหภูมิอาจจะต่ำกว่าข้างนอก
ก็
ห้าองศา
สมกับเป็น dark room อ่ะ
ซึ่งก็คือ คือมันเป็น dark room อ่ะ
เออ
คือมันอาจจะเย็นนะ แต่ว่ามันมืดจริงก็คือมันมืดเลย
เนี่ยเปิดได้นะ เปิด เปิดระบายอากาศได้ เออเปิดเลยเนี่ย ไม่ได้เย็น แต่ Instant เนี่ยมันดีตรงที่ เขาบอกว่ามันเป็นรุ่นที่ระบายอากาศได้ดีนะ เพราะว่าหน้าต่างเยอะมากเลยสามช่อง
มันกางง่ายจริง แต่ว่า
อืม
ถ้ารวมตอกสมอบกอ่ะ ก็
เหนื่อยอ่ะ
ก็เยอะอยู่ใช้เวลานานอยู่นะ แต่ว่าถือว่ากางกางได้เร็ว
ทั้งหมดจริงๆถ้าถ้ากางไม่ไม่รวมตอกสมอก็ประมาณสิบนาทีนะแต่ไอ้สองนาทีนี่คิดว่าน่าจะเป็นขึ้นตัว inner อย่างเดียว
ใช่ คือแบบ อันนั้นสองนาทีได้จริง
เออ อันนี้ก็จะเป็นแบบ มีช่องระบายอากาศด้านล่างนะนี่ คุณหนึ่งถูกใจไหมฮะ
ก็คือ คือมันข้างในอ่ะมันเย็นกว่า นิดนึงนะ รู้สึกได้รู้สึกได้เหมือนกัน
อืม อืม
แล้วแต่คือมันมืดไปหน่อยนะ
อืม
ซึ่งเราไม่ได้เป็นคนนอนตื่นสายไง เราเป็นคนตื่นนอนตื่นเช้าอยู่แล้ว
แต่ก็โอเคอะ ว่าโดยรวมสมราคานะ
คือข้อเสียมันก็คือมันหนักนั่นแหละ
อืมแค่นั้นแหละ
ยากใหญ่ด้วยนะ
อืมโอเค
แต่ถ้าเกิดเราเดินทางโดยรถยนต์อะไรอยู่แล้วอ่ะ ก็คือถือว่าโอเค
สบายสบาย
เราเดี๋ยวมาเก็บเต็นท์กันนะ
ครับ
ครั้งแรกมันก็จะเก็บนานหน่อยนะคะ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มั่งนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย